ครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนนะครับ ครับบรรยากาศ ท่าเรือมหาราชนะครับ วันนี้มาเปิดคลิปอยู่ท่าเรือมหาราชนะครับ เดี๋ยวจะพายางจากท่าเรือมหาราชไปฮอด ท่าเรือท่าพระจันทร์นะครับ ไปไปส้มกันพี่น้องครับ ว่าจะส้มภาพบรรยากาศเป็นจังไดนะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านในนะครับ การค้าการขายนะครับ มีเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ ผ้ามหาราชนะครับ เสื้อผ้าสวยๆงามๆเลยพี่น้องครับ หมวก ก็จะแพงราคานี่ก็จะสามร้อยสี่ร้อยไปแล้วครับ นี่ครับ สองร้อยนะครับโอ้เสื้อผ้าถักงานงาน handmade นี่ครับบรรยากาศนะครับ ท่ามหาราชนะครับ นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้เฮากับย้างออกมาทางนอกแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปท้า ท่าพระจันทร์นะครับ นี่คือบรรยากาศ ร้านค้าร้านขายนะครับ นี่ก็จะเป็นวัดมหาธาตุนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามของสนามหลวงนะครับ นี่ครับ ร้านค้าร้านขาย
โอ้ยกันนอนลงไป อาบได้ ก็มาใกล้กูปะนะ
ตอกมหาธาตุนะครับ ตรงข้ามกับวัดมหาธาตุพี่น้องครับ ขายพงขายพระนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเลย โอ้ร้านนี้ร้านเกิบพี่น้องเกิบ โอ้ปลาหมึกย่าง น่าอร่อยจังเลย ผลไม้รากไม้นะครับ เนาะ โซนทางนี้เป็นพระโซนหลายนะครับ โซนทางนี้จะเป็น ถ้าท่าพระจันทร์นี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องพระครับ นี่ครับ เป็นร้านขายเครื่องบูชาต่างๆนะครับ นี่ครับพี่ข้างในเนี่ยเต็มเลยพระ พวกครับทางพ้นกับฟังทางพ้นก็เต็มเลยครับ ท่ายางนะฮะท่าพระจันทร์นะครับ
ล่าสุดตอนสูงสุดก็ห้าหมื่นกว่าไม่ใช่เหรอ
แนวค้าแนวขายนะครับ ขนมจีนท่าพระจันทร์ ขนมปังนะครับ อาหารการกินนะครับอยู่ทางพีครับ ลูกซอกลูกศิล นี่เข้ามาแล้วครับท่าพระจันทร์นะครับ
เขาขายอะไรแป้งจีกับแป้งเบื้องกัน
ร้านค้าร้านขายก็เยอะ ปิดไปแล้วพี่น้องเลย ขายยามงยามอง อาหารก๋วยเตี๋ยวครับ ข้าวหมูแดงก็มี บรรยากาศนะครับ ขนมเบื้องโบราณ
หมดแล้ว
อันนี้เป็นท่าเรือนะท่าเรือท่าพระจันทร์ ท่าเรือท่าพระจันทร์นะครับเป็นเรือข้ามฟากก็มี ขึ้นไปเบื้องจังหน่อยครับ นี่ ร้านตำนานนะครับร้านน้องท่าพระจันทร์ นี่พี่น้องครับร้านน้องท่าพระจันทร์นี่ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นขายยามองยามองนะครับ นี่ครับออกมาข้างนอกแล้วพี่น้องครับ ยามงยามองนะครับ อยู่ถนนท่าพระจันทร์นะครับตอนนี้ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ถนนท่าพระจันทร์นะครับ ออกมาอยู่ข้างนอก แล้วนะครับ ขายพระอุปกรณ์ขายพระ ตัวนี้จะเป็นพระหลายพี่น้องเลย
ไม่ได้มาแล้วก็ไปตามมันก็ลำไปเดี๋ยวพวกเนี้ย ทีหลังเราเราเราต้องฉลาดเราอย่าไปวาง
เนี่ยครับ ร้านนวดก็มีนะครับ ร้านนวดขายอุปกรณ์ นี่ก็พงก็พระนะครับ เอาเป็นช่องใหญ่เหรอ ผลไม้รากไม้ครับมะม่วงมะม่วง โอ้ หางนก สุดแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับผม